สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นกจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์แมมหนามตะขอดำกันค่ะ แมมหนามตะขอดำหรือว่าแมม Beneckei นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์แมมที่ออกดอกได้สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาขยายพันธุ์เขากันค่ะ แมมสายพันธุ์นี้นะคะ ขยายพันธุ์ได้โดยการชำหน่อแล้วก็เพาะเมล็ดค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาขยายพันธุ์โดยการชำหน่อกันค่ะ เนื่องจากว่าแมมหนามตะขอดำนะคะ เขามีหนามที่เป็นตะขอ เราก็ต้องหากระดาษมาม้วนหลายๆชั้น เพื่อที่จะจับหน่อที่เราต้องการที่จะเด็ดค่ะ แบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเลยนะคะ เลือกหน่อที่โตสักหน่อย แต่ว่าไม่ต้องโตมากค่ะ หน่อสักประมาณ2เซนครึ่งขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ จับแบบนี้ง่ายกว่าค่ะ ก็มีบางหน่อที่เล็กแล้วก็หลุดออกมาบ้างไม่เป็นไรนะคะ เด็ดออกมาแล้วได้เท่าที่เพื่อนๆเห็นค่ะ ที่เหลือก็รอให้ ต้นแม่เลี้ยงไปก่อนนะคะ ส่วนหน่อที่โตก็เลี้ยงให้เป็นฟอร์มกอค่ะ จากนี้นะคะเราก็จะรอให้แผลแห้งสัก 3-4 วัน ก็จะนำมาชำได้ค่ะ ถ้าเราปักชำไปเลยวันนี้นะคะ แผลจะแห้งไม่สนิท และก็จะทำให้เกิดการเน่าหลังจากที่เราชำไปได้ไม่กี่วันค่ะ วันนี้เราจะชำในกระถาง2นิ้วที่มีรูระบายน้ำแบบนี้ค่ะ รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟ เพื่อไม่ให้ดินไหลออกเวลาที่เรารดน้ำนะคะ และก็เพื่อให้ข้างล่างโปร่งค่ะ น้ำไม่ขังค่ะ วันนี้นกใช้หินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่แล้วก็เบอร์เล็กค่ะ อุดรูไม่ให้ดินแคคตัสเนี่ยไหลลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปค่ะ ดินปลูกแคคตัสที่มีคุณสมบัติโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ นี่นะคะ ใส่ปุ๋ยเพื่อเติมสารอาหารให้เขา หลังจากนี้เมื่อรากเขางอกค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีสตาร์เกิลจีก็สามารถโรยได้เลย สตาร์เกิลจีเนี่ยกันเพลี้ยกันแมลงนะคะ เป็นเกล็ดสีม่วงๆชมพูชมพูแบบนี้ค่ะ ใครไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวนกจะแปะลิงก์ออนไลน์ไว้ให้นะคะ หน่อที่เด็ดไว้นกทิ้งไว้1อาทิตย์ต่อมาค่ะ เราก็สามารถนำไปปักชำได้เลยนะคะ วิธีการจับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ใช้กระดาษม้วนหลายๆรอบนะคะ สำหรับแมมหนามตะขอดำนะคะ เพื่อนๆจะต้องจับอย่างระมัดระวังมากๆ เพราะว่า หนามของเขาเนี่ยจะเป็นตะขอเหมือนกับ หัวเบ็ดนะคะ เกี่ยวเนี่ยก็คือติดเนื้อเนี่ยติดไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเห็นไหมคะ เกี่ยวกระดาษกระดาษก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องจับอย่างระมัดระวัง แต่หนามของเขาเนี่ยนะคะ เวลาที่ ต้นโตขึ้นมาสีจะเป็นสีดำตัดกับดอกสีเหลืองจะสวยมากๆค่ะ จากนั้นเราก็โรยหินพยุงหน่อไว้ก่อน เพราะว่าหน่อเนี้ยยังไม่มีรากค่ะ แล้วก็หินก็ช่วยให้ ควบคุมความชื้นตรงหน้าดินได้ดีด้วยนะคะ ช่วงรากยังไม่มานะคะ ถ้าได้ความชื้นที่เหมาะสมสม่ำเสมอ รากก็จะมาง่ายค่ะ แล้วก็ยังเพิ่มความสวยงามให้ด้วยนะคะ จากนี้เราก็รดน้ำน้อยๆ ทุกๆ 3-4 วันค่ะ ตั้งวางไว้ในที่แดดรำไรรำไรนะคะ กี่เดือนรากถึงจะงอกนะคะ ประมาณ 2-3 เดือนรากก็จะเดินดีค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะชำไว้ราวๆ 4-5 เดือนค่ะ ก็รากเดินดีแล้ว แล้วก็มีหน่อเล็กๆแตกออกมานะคะ แต่หน่อขนาดเล็กๆแบบนั้นนะคะ อย่าเพิ่งเด็ดออกมาชำ ต้องรอให้หน่อใหญ่สักนิดนึงประมาณ 2 เซนถึง 2 เซนครึ่งอย่างที่นกแนะนำไปตอนต้นคลิปนะคะ เพราะว่าถ้าหน่อเล็กเกินไป เขาก็จะฟีบเหี่ยวไปก่อนรากจะงอกค่ะ ความน่าสนใจของแมมสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือมีดอกที่เป็นสีเหลืองสวยมากๆค่ะ แล้วก็ดอกค่อนข้างโตค่ะ โตขนาดเท่ากับเหรียญ10 บาทเลยนะคะ และยังเป็นแมมที่ค่อนข้างทนทาน เลี้ยงง่าย แตกกอเก่งค่ะ ข้อเสียอย่างเดียวคือมีหนามเป็นตะขอ ต้องระมัดระวัง แต่ตัวนกเองค่อนข้างชื่นชอบนะคะ เพราะหนามเขาสีค่อนข้างสวยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ แล้วพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ